แขนกลคนแปรธาตุฉบับภาพยนตร์คนแสดง
โอ
ภาคส้องนะฮะซึ่งมันใช้การโปรโมท เรียกว่ามันเปิดตัวทีเดียวคือสองภาครวดนั่นก็คือทำภาคสองภาคสามต่อกันเลยเออซึ่ง
อืม
เออมันใช้ชื่ออะไรนะอ่าอ่า
ดิวอะไร การแก้แค้นของสกาเปล่า?
เลง อากาเนะโนะเลงคิงชุซึชิอ่าคังเกสึเฮนคังเกสึเฮนคือเรียกเขาเรียกว่าอะไรบท
อา อา
ภาคบทสรุปแล้วกัน
อา
เออ ภาคอวสานก็ได้ซึ่งภาคอวสานจะถูกแบ่งออกเป็นสองภาคครึ่งแรกก็คือการล้างแค้นของสกา
อืม อืม
ภาคสองก็คือไซโกโนะเรนเซก็คืออะไรนะการแปรธาตุครั้งสุดท้าย
โอ้
แค่ชื่อเรื่องแม่งแบบว่าโอ้โหบิวอ่ะบิวอ่ะมันแบบว่า
<chuckles>
เฮ้ยมึงต้องแบบ
ต้องมาแล้วอะ ต้อง
เออนี่มันคือหมัด killer ของ เนี่ยปิดฉากตำนานของแขนกลคนแปรธาตุอย่างยิ่งใหญ่นะฮะแต่ว่า
อืม
ผมได้โพสต์เพจลงไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับผมอันนี้ขอรูปที่ผมโพสต์ไปในเพจหน่อยคุณแบล
อืม
เออ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเมื่อเข้าฉายนะครับผมก็ผมมั่นใจว่าอีกอีกไม่เกินเดือนแม่งไม่น่าจะหาดูไม่ได้
<chuckles> ก็งั้น ก็ภาคแรกมันก็งั้น ๆ นี่ มันไม่ จำได้ว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไร ถ้าจำไม่ผิดนะ
ช้าก่อนช้าก่อนนะฮะคืองี้อ่ะจากภาพจากภาพนี้นะครับผมภาพมายังอ่ะภาพมาแล้วเนาะโอเคเอ่อ
อะฮะ อา อา
อ่านข้อความในภาพก่อน
อา
แขนคนแขนกลคนแปรธาตุฉบับ
ๆ ๆ
live action ภาคที่สองนะฮะ
อา
เปิดตัวอันดับเก้าของ Box Office ญี่ปุ่นนะครับผมในขณะที่สัปดาห์เดียวกันนะฮะวันที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เอ่อเจ้าสาวของผมเป็นแฝดห้านะฮะโกโทบุนโนะฮานายโยเมะก็คือ
อืม
ไอแฝดห้าเนี่ยฉบับ The Movie ที่จะเป็นแบบว่าบทอวสานตามมังงะป่ะนะน่าจะตามมังงะแหละไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเปิดตัวอันดับสองเรื่องนั้น
อืม อา
คือเรียกว่าเป็นหนังใหม่ที่เข้าสัปดาห์นั้นแล้วแรงที่สุด ถ้าจำไม่ผิดคือจะมีหนังใหม่เข้าสามเรื่องฮะอีกเรื่องนึงเป็นหนังหนังญี่ปุ่นปกตินะผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ซึ่งมาอยู่ในอันดับประมาณอันดับ
อืม อืม อืม
สี่มั้งถ้าจำไม่ผิด
อา
นะฮะโคนันอันดับสามอืม
อืม
นั่นแปลว่า บ็อกออฟฟิศสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยชินอุลตร้าแมนยังมาที่หนึ่งอยู่เลยนะ
อืม อา
ตอนนั้นเก็บไปร่วม หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเยนแล้วซึ่งถือว่ามาแรงแล้วเห็นว่าตอนนี้
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเกิน สองพัน เกิน สองพัน ล้านเยนแล้วคือผมมองเลยว่าแบบลุ้นๆเลยว่าจะไปถึง
อืม
สี่พัน ล้านไหมด้วยซ้ำ
โอ้โฮ
นะครับมีลุ้นมีลุ้นเพราะว่า
อา
หนังญี่ปุ่นเนี่ยถ้าหากว่ายังเก็บเงินได้เรื่อยๆมันจะอยู่ยืนลงค่อนข้างนานอืม
อืม
มันจะยังเก็บวนได้เรื่อยๆอยู่เพราะว่า หนังมันเอาใจแฟนๆอุลตร้าแมนค่อนข้างมากนะฮะคือคนแบบว่าวัยวัยโตๆหน่อยเนี่ยน่าจะชอบกันเยอะอืม
อืม
ส่วนผมคิดยังไงผมก็รีวิวไปเมื่อ
<chuckles>
ในไลฟ์เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วแล้วแล้วก็มีคุยเป็นหลายช่องเลยนะทั้งทางคุณไคจูคิงดอมของคุณแบมแล้วก็
อืม The Hero
เจฮีโร่นะฮะของคุณเปาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมอันนี้เล่าไปแล้วไปดูย้อนหลังกันได้นะฮะอ่ะแต่นี้กลับมาเรื่องของแขนกล
อืม
ก่อนจะพูดแป๊บนึงดื่มน้ำหน่อยคอแห้ง
<laughs> รอกันยาวนะ มีคน มีคนแซวด้วยว่า บอกว่าอะไรนะ บอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเหมือนจะดีครับ มันไม่มีอะไรดีเลยมากกว่าบางภาคหนึ่ง โอ้โฮ แรงมาก
โอ้แรงอ่ะแรง
<laughs>
คืองี้คืองี้
อา
อ่าภาพเนี่ยผมผมพูดไว้แบบนี้เพราะว่า
อืม
หนังมันโปรโมทออกมาอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็มันถ้าจะไม่ผิดนะมันเอ่อมันฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยประมาณสามร้อยเก้าสิบโรง
อืม โอ้
อืม
ทั่วประเทศ
ถือว่าเยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอย่างเอ้ยไม่ใช่สามร้อยเก้าสิบ
อือฮึ
สามร้อยกว่าๆสามร้อยกลางๆผมจำเลขเป๊ะๆไม่ได้ขออภัยลืมแล้วสามร้อยกว่าๆในขณะที่ชินอุลตร้าแมนเนี่ยฉายสี่ร้อยโรง
ก็ใกล้ๆกัน
นั่นแปลว่า ใกล้ๆกันคือแปลว่าเขาหว่านโรงฉายเนี่ยคือกะว่าไอ้เหี้ยเอาแม่งบูมทั้งประเทศแน่ๆกับแขนกลคนแปรธาตุภาคนี้แล้วแต่แต่เปิดตัววันแรกนะฮะอันนี้มันยังไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเลขทางการนะเพราะว่ามันมีแค่ตัวเลขที่เป็นแบบว่าเอ่อรวมสัปดาห์แรกแต่พอดีมันมีตัวเลขแบบว่าที่แบบชาวเน็ตเขาเอามาพูดถึงกันเนี่ยเสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกว่าภาคแรกอะตอนฉายในญี่ปุ่นนะฮะเปิดตัววันแรกประมาณร้อยล้านเยน
อืม อืม
อืมในขณะที่ภาคสองเนี่ยเปิดตัวประมาณยี่สิบแปดล้านเยน
แม่เจ้า
หนึ่งในสี่
ก็ ก็ ก็จากภาคแรกมีผลแล้วมั้ง
อืมทีเนี้ยอ่ะ
อืม
พอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยตัวเลขรวมๆที่ออกมาในสัปดาห์สุดสัปดาห์แรกก็รู้สึกจะจบที่ไม่ถึงร้อยล้านเยนสำหรับภาคสองสัปดาห์คือเอาง่ายๆปิดสัปดาห์แรกอ่ะยังได้ไม่เท่าภาคแรกที่ฉายวันแรกเลยอ่าทีนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับแขนกลคนแปรธาตุกันทำไมมันหมดความขลังไปแล้วหรือแฟนๆไม่ได้ให้ความสำคัญกันแล้วเหรอทีนี้ต้องย้อนกลับไปที่ภาคแรกนิดหนึ่งนะ
อา อา
ขอภาพของภาคแรกหน่อยครับคุณแบ้วอ่าไอภาพเนี่ย Full FMA ศูนย์ ศูนย์ ขีดหนึ่งเนี่ยภาพหนังภาคแรกอะภาพที่แบบว่ามีไอเอสประนมมือไหว้พระอยู่นะฮะแล้วก็มีเอ่ออันนั้นนั่นแหละภาพที่แบบว่ามีมีตัวละครมายืนเก๊กท่ากันนะฮะแล้วก็เอาก็เหมือนของจริงมากอะไรเงี้ยอืม
<chuckles>
คืองี้ไอไอภาคแรกเนี่ยมันฉายไปเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับผมสองพันสิบแปดมั้งถ้าจะไม่ผิดสองพันสิบปลายปีสองพันสิบแปดถ้าผมจำไม่ผิดนะเออ
อา อืม อืม
สี่สี่ห้าปีแล้วสองพันสิบแปดสองพันสิบเก้า
ต้น ต้นปีสองพันสิบแปด อืม ต้นปี
อ่ะ
ต้นปี
ราวๆนั้นเออผมจำเป๊ะๆไม่ได้ผมจำได้ว่าณตอนนั้นนะผมไปดู
อืม
Day one เลยเว้ย
เย็ด เออ ก็ก็
เออ
ก็ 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 hype กันอย่างงั้น อืม
เออผมค่อนข้างไฮคืองี้มีหลายคนน่ะแบบให้ความเห็นกันตั้งแต่
จำได้อยู่
trailer แล้วว่าอี ซี จี ไม่เนียนเลยลอยจังเลยพระเอกวิกวิกมึงห่วยมากอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยเราได้เห็นเราตามข่าวมาเฮ้ย เขาไม่ได้ใส่วิกเขาอุตส่าห์ไปย้อมผมนะเว้ยอะไรเงี้ยเราก็แบบเราเห็นความตั้งใจของทีมสร้างอ่า
อืม
แล้วเราด้วยความที่ว่าผมอ่ะเป็นหนึ่งในแฟนของแขนกลคนแปรธาตุเหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ว่าหนังแม่งจะเป็นยังไงอ่ะไปดูแม่งวันแรกเลยเออ
อืม
โอ้โห
ปรากฏว่า <laughs>
เฮ้ย to be fair เว้ย to be fair to be fair เว้ยออกมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคือมันมันก็ไม่มันไม่ได้ดีเว้ยแต่แบบว่า
อา อา
คือผมผมอ่ะผมผมผมตั้งความหวังไว้แบบว่าไอ้เหี้ยที่แบบคนเขาแช่งกันขนาดนี้มันต้องแบบมันเป็น real shit เลยอะไรเงี้ยนึกออกว่ามันต้องเหี้ยมากๆหยาบๆหน่อยนะแต่ผมดูออกมาแล้วแบบมันก็แย่แหละแต่มันก็แบบมันไม่ได้แบบมันก็แบบมันไม่ได้
อืม
shit fuck ขนาดนั้นน่ะนึกออกป่ะมันไม่ได้ห่วยเละเทะเลย
อืม ใช่ คนคนที่บอก
แต่มันแบบ
ซี จี ลอยก็ ผมว่าก็ใช้ได้นะ ทำเกาะ เอ็ด
เออมันมันลอยแบบมันมันลอยแบบว่าลอยแบบยังพอดูสวยๆได้อย่างนี้แล้วกันเออ
เกาะเอาใช้ได้ เออ เกาะออก็ไม่ได้แย่อะไร ก็ดูได้อยู่
อย่างน้อยอย่างน้อยแม่งแม่งไม่ขนาดชินชินอุลตร้าแมน
<chuckles> อันนั้นตั้งใจ <laughs>
เออชินอุลตร้าแมนแบบว่าดูลอยแบบจงใจมากแต่อันนี้แบบ
<chuckles>
เขาเหมือนพยายามพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเออมันก็เหมือนกับเฮ้ยเราก็ดูหนังญี่ปุ่นมาหลายเรื่องเออ
อืม
ซี จี ที่ลอยกว่านี้มันก็มีนะฮะมันก็เลยเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แบบว่าอะไรนะมาตรฐานต่ำสุดของหนังจากการ์ตูน
อา
เออแต่ว่า
เรื่องที่แย่กว่านี้ยังมี
ณตอน
อา
ใช่แล้วก็แล้วก็เอ่อณตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆในหนังอ่ะมันมีแค่ไม่กี่จุดหนึ่งก็คือ acting ของนักแสดงคือ acting แม่งแบบว่าแม่ง
อืม
<laughs> แม่งเหมือนกับว่าเอ่อทุกคนแม่งเป็นแบบ cosplayer อ่ะเออตอนนั้นอ่ะผมเห็นมีรีวิวคนญี่ปุ่นคนนึงเขาใช้คำดีมากเลยคือแม่งเป็นคอสเพลย์ไทยไทยอ่ะก็คือแบบว่าแม่ง
อืม
<laughs> เหมือนเหมือนไปนั่งดูประกวดคอสเพลย์อ่ะแล้วทุกคนก็จะแบบว่าออกมา acting ประมาณว่าเนี่ยในในในมังงะมันตะโกนกันแบบนี้นะจะจะจะต้องตะโกนแบบนี้จะต้องโพสท่าต้องพูดด้วยภาษาแบบนั้นซึ่งมันดูแบบมันจักกระเดียมมากสำหรับผมเว้ย
เออ
อืม
จำได้อยู่ว่า รู้สึกว่าอยากจะรู้ว่าคนที่ไม่ดู Fullmetal Alchemist แล้วมาดูไอ้นี่เลยจะมีไหม เพราะรู้สึกว่าเรื่องมันเร็ว แล้วก็หลายอย่างรู้สึกว่าเหมือน เหมือนกับว่ามึงรู้มาแล้วอะ กูไม่ต้องเล่าอีกรอบอะ <chuckles>
เออแต่มันเล่าเรื่องเร็วแต่ว่าผมมีความรู้สึกแต่ในทางกลับกันนะผมรู้สึกว่าคนที่ไม่ได้อ่านมังงะหรือดูอนิเมะมาก่อนอ่ะแล้วถ้าแบบตามหนังทันน่ะ
อาๆ เออ
มันน่าจะสนุกกว่าคนที่อ่านต้นฉบับหรือเคยดูเมะมาก่อน
อืมๆ
อืม
ๆ ๆ พอเข้าใจอารมณ์บอลอยู่ แต่ว่าหนังมันเร็ว เร็ว คือ คือ ล คือถ้าเกิดมัน มันไม่เร็วเบอร์นั้นมันอาจจะดูสนุกไง ผม แต่ว่าผมว่าบาง
อ่า
บาง ผมว่าไม่น่าทันหรอก มันไม่น่าจะเก็ตประเด็นโลก
อ่าใช่
นี้ขนาดนั้น เพราะมันบางอย่างมันก็เว้นในการเล่าไว้เหมือนกันเยอะด้วยเว้นกระโดดเยอะอยู่
อืมอืมอืม
ผมว่านะ
ใช่ใช่นะครับแล้วก็เอ่อ
อือๆ
อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งหนึ่งเนี่ยผมผมเคยบ่นไปในในรายการครั้งไหนไม่แน่ใจนะคือ
อ่ะ
ปัญหาหนึ่งของนักแสดงแนวแนวเนี้ยในญี่ปุ่นโดยเฉพาะหนัง live action
เล่นเกินเบอร์
ผมมีความรู้สึกว่าทุกคนน่ะเล่นแบบไม่มีอะไรในหัวเข้าเข้าใจเขาคือนี้เล่นไม่มีอะไรในหัวหมายถึงว่าเขาอาจจะมีบท
<chuckles>
dialogue ที่เขาต้องเตรียมจะพูดมี
อืม
แต่มันแบบความ immersive อ่ะผมจะแปลภาษาไทยยังไงดี inner ที่มีต่อต่อความรู้สึกและความเป็นตัวละครนั้นๆน่ะ
อืม
มันไม่เกิดขึ้นเลยสำหรับผมอ่ะคือเหมือนเหมือนกับว่าแบบตัวละครโกรธก็คืออ่ะเนี่ยเขาสั่งให้เล่นให้มึงโกรธก็โกรธ
อืม
แต่ว่าความโกรธที่แบบมึงถ่ายทอดออกมามันไม่ใช่ความโกรธของตัวละครอ่ะ มันเป็นแบบว่าเขาสั่งให้มึงเล่นให้ให้ดูโกรธอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันจะมีหลายซีนมากที่แบบว่า ตัวละครยืนเฉยๆในฉาก แล้วรอให้ถึงว่าถึงคิวตัวเองเล่นก็เล่น แต่ว่าถ้ายังไม่ถึงคิวตัวเองเขาจะยืนเฉยๆอ่ะมันมีเยอะมากในหนังเรื่องนี้เว้ย
อืม
ซึ่งมันทำให้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครแม่งแบบนักแสดงเขาหัวเขาว่างเปล่ามากเลยอ่ะ เขาแบบเขาไม่ได้มี inner ที่จะเป็นตัวละครตัวนี้คือ ผมเคยดูเบื้องหลังของหนังอ่าของผู้กำกับเควินตินทารันติโนบ่อย
อ่ะ
นะฮะ คือเควินตินเนี่ยบางบางเรื่องอ่ะเขาจะมีไกด์บทแค่แบบคร่าวๆเฉยๆว่าต้องคุยอะไรเออแต่พอกล้องเดินสั่งสั่ง action ปุ๊บอ่ะเขาปล่อยยาวเลยเว้ย แล้วเขาไม่สั่ง
อืมอืม
cut แบบถ้าไม่จำเป็นเขาจะไม่สั่ง cut คือเขาปล่อยเลยว่าให้นักแสดงเขานักแสดงรู้ทุกคนรู้ตัวเลยว่าตัวเองคือรับบทเป็นตัวละครอะไรแล้วมีอะไรในหัวบ้างแล้วจะต้องพูดอะไรบ้างคือเขาปล่อยให้นักแสดงแสดงความสามารถตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ในการเป็นตัวละครตัวนั้น เออ โดยที่ไม่ต้องมากำกับว่าเนี่ยเดี๋ยวจังหวะนี้นะมึงจะต้องตบหน้ามันนะจังหวะนี้เนี่ยมึงต้องพูดประโยคนี้นะอะไรเงี้ยเขาจะไม่มีแบบนั้น มันเลยทำให้เหมือนกับว่าหนังเควินตินหลายๆเรื่องอะตัวละครไม่มีความเป็นธรรมชาติมากเว้ย เออมันจะมีการแบบ improvise เหตุการณ์บางอย่างที่แบบว่าเราคาดไม่ถึงเยอะมาก อย่างเช่นไอ้นั่นน่ะ
อืม
อะไรนะไอ้ Fateful Eight มั้ยใช่ป่ะหนังที่เป็นแบบคาวบอย
อ๋อ อ๋อดีโอฮะ
ไม่ไม่ในกระท่อมกลางกลางหิมะอะไรงั้นน่ะ แล้วถ้าแบบมันมีซีนที่แบบว่าตัวละครแม่งเอากีตาร์อะไรสักอย่างกีตาร์หายากแม่งมาพังทิ้งอะไรเงี้ยคือนั่นคือแม่งคือนอกบทหมดเลยเว้ย
อ่า <chuckles>
แต่เขาเล่นไปด้วย
อืม
inner ว่าอารมณ์ตัวละครเนี่ยมันมาแบบไหนไง
อืม
แต่ Fullmetal เนี่ยกับนี่ผมนอกเรื่องไปไกลมากกลับมาที่
อ่า
Fullmetal เนี่ยผมรู้สึกว่าทุกคนแม่งไม่มีอะไรแบบนั้นน่ะในนั้นเลยอ่ะ รอยมัดแตงที่แบบว่าแสดงโดยโอ้โหฟูจิโอกะดีนเนี่ยนะเว้ยแต่แบบเขา
เอ๋ติด
เขามาแค่เขามาแค่บอกว่าว่าไงล่ะนักแปรธาตุเหล็กไหล ฉันเนี่ยจะเป็นอะไรนะฉันจะคาดหวังที่จะเป็นนายพลให้ได้นะคือแบบว่าทุกคนคือแบบว่าเอ้ยเหี้ยมึงจำบทพูดมาพูดพูดแล้วก็ acting ไปงั้นเองอะไรเงี้ยมัน
มันไม่ใช่รอยมัดแตงในการ์ตูนเนี่ย
เออมันนอกจากมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบเหมือนในการ์ตูนแล้วมันยังแบบอะไรก็ไม่รู้ด้วยแล้วก็อ่ะแต่สิ่งหนึ่ง ทีนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับภาคนี้
อา
มันทำเงินเว้ย
ฮะ
เออมันทำเงิน
มันคือ น่ะเดี๋ยว
เขา
ตะกี้นี้บอกว่าได้ที่ เก้า แล้วก็ตอนนี้บอกว่าทำเงิน
ภาคแรกดิภาคแรกไงภาคแรกมันทำเงินเว้ย
อ๋ อ ใช่ ๆ ๆ
ภาคแรกมันทำเงินคือวันแรกมันซัดไปร้อยล้านแล้วแล้วก็มันมันจบที่แบบว่าปิดโปรแกรมที่เยอะมากอ่ะไม่แน่จำไม่ได้ไปไปว่าหลายร้อยล้านหรือหลักพันล้านนะแต่เอาเป็นว่าเยอะแล้วก็มีการมอบรางวัลกันเอง
อา อืม
<laughs> ในประเทศก็คือ
มอบรางวัลกันเอง
คือไอ้พระเอกเนี่ยถ้าจะไม่ผิดไอ้ไอ้คุณไอ้ยามาดะเรียวสุเกะเนี่ยก็ได้รางวัลแบบนักแสดงชายยอดเยี่ยมอะไรสักอย่างเลยซึ่งแบบว่าเอาจริงดิมึงให้มึงให้บทนี้นี่นะ
อา อ๋อ
<laughs> อะไรเงี้ยนึกออกไหมคือแบบโอ้มึงให้บทเอสเนี่ยนะได้รางวัลเนี่ยนะอะไรคือคือ
อืม
ในในญี่ปุ่นนะเรียกว่ากระแสมันออกมาโอ้โหดีมากเออ
อืม
เรียกว่าทำเงินเยอะมากมีเสียงด่าอยู่บ้างแต่ว่าพูดถึงในแง่ของรายได้ของผลกำไรที่มาเนี่ยมันค่อนข้างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่อืมซึ่งไม่รู้ว่าที่มันได้แบบนั้นอ่ะเพราะว่าเฮ้ยมันคือ
อืม
Fullmetal Alchemist ไง
อา
มังงะแล้วก็หนึ่งในการ์ตูนแอนิเมชันยอดเยี่ยมระดับตำนานที่เฮ้ยต้องไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งว่า live action มันเป็นยังไงมันก็เลยเหมือนกับว่าดึงคนไปดูได้เยอะก็เลยเงินก็เลยมาตรงนั้นเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ทีนี้ถ้าใครได้ดูอ่ะจะรู้สึกได้ว่ามันเหมือนกับเป็นโปรเจกต์หนังที่กะทำออกมาแล้วจบในภาคเดียวจบในตัวเองเพราะว่าเขาพยายามใส่
อืม
moment เด่นๆที่มันพอพอจะให้เกิดขึ้นได้ในภาคเดียวเนี่ยได้ไปเยอะเลยไปไปเยอะพอสมควรยกตัวอย่างนะอันนี้ spoil ภาคแรกนะเช่น
อืม
เรื่องของโชทักเกอร์กับนีน่าน้องหมาซึ่งแบบว่า
อา อะไร
อันนั้นเป็นเป็นซีนที่
ฟิน
ต้นฉบับมันคือโอ้โหมันมันเป็นอะไรที่แบบ
แม่ง ฟิน จนเป็น meme จนถึงปัจจุบัน
เป็นทั้งมีมแล้วเป็นอะไรที่แบบว่า fuck up มากสำหรับหลายๆคนนึกนึกออกไหม
เออ อืม อืม
ซึ่งในหนังเนี่ยซีนนั้นมันห่วยแตกมาก เออแต่อันนี้เราไม่พูดถึงจุดนั้นแต่คร่าวๆก็คือมันมีซีนนั้นหรือมีซีนกระทั่งว่าแบบเรื่องของอัลฟองเซ่น้องน้องอัลเนี่ยก็แบบคลางแคลงใจในความเป็นตัวตนของตัวเองว่าเฮ้ย
<chuckles> ตายห่าแล้ว อา
วิญญาณที่สร้างขึ้นมาในเกราะเนี่ยมันเป็นวิญญาณจริงๆหรือมันเป็นแค่พลังแปรธาตุที่ตัวปลอมๆที่พระเอกสร้างขึ้นแล้วพี่น้องก็ต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยคือซีนพวกซีนอารมณ์ซีนเด่นๆจากมังงะเนี่ยเขาพยายามใส่มารวมถึงไอตอนท้ายที่ในมังงะที่มันจะมีซอมบี้โฮมุนครูสออกมาเยอะๆนึกออกป่ะไอตัวขาวๆออกมาไล่กัดคนอะไรเงี้ยที่แบบมันเป็นซีนหนึ่งหนึ่งในซีนไฮไลท์ช่วงท้ายของมังงะเนี่ยเขาก็พยายามไปโยกมาใส่ในช่วงช่วง
อืม อา อา โอ้
อ่าของภาคแรกนี้เลยแล้วก็ให้ตัวละครที่เป็นแบบนายพลตัวร้ายเนี่ยเป็นคนอื่นเป็นนายพลคนอื่นที่ไม่ใช่คิงแบดลี่หรือเป็นตัวละครที่มาจากมังงะก็คือเนี่ยถ้าในรูปนี้ก็คือไอ้ตะตะลุงซ้ายบนเนี่ยฮะที่อยู่ข้างๆโชทักเกอร์นะฮะ
อืม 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 อา อืม
ซึ่งก็เป็นตัวละคร original ของฉบับภาพยนตร์อืมซึ่ง ผมก็เออเหมือนกับเขาพยายามเกลาบทตบบทออกมาให้มันเหมือนว่าเออจบแค่ภาคนี้ก็พอได้นะเออแล้วตัวร้ายอย่างอย่างลัสเนี่ยก็ถูกปราบได้ในตอนท้ายอะไรเงี้ยซึ่งมันก็โอเคมีตัวร้ายที่แบบโดนปราบโดนกำจัดอยู่จาก จากเหตุการณ์ในเรื่องพอสมควร แล้วก็แบบว่าเออมีการแบบจบแบบทิ้งปลายเปิดไว้หน่อยเพราะว่าตัวเอกยังไม่ไม่สามารถค้นพบเป้าหมายสุดท้ายของเขาได้อ่ะ มันก็มีชงไว้ประมาณนึงแต่โดยมากอ่ะหนังที่ชงไว้แบบเนี้ยมันมักไม่ค่อยมีภาคต่ออืม
อืมเพราะมันจบไปแล้วใช่ไหม
ยกตัวอย่างเช่นแบบ เออมันมันจบมันจบ arc ของมันแล้วไงมันคือจบค่อนข้าง
เออ
พอสมควรแล้วแล้วก็แบบ moment หลักๆก็มีอยู่ในนี้หมดแล้วก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งอะไรเงี้ยนะฮะแต่ทีนี้เมื่อกลับมาที่จุด ตรงจุดที่บอกว่ารายได้หนังมันดีมากๆผมเลยเชื่อว่า หลังจากนั้นน่ะนายทุนวอร์เนอร์ญี่ปุ่นน่ะ ท่าทางเขาจะไฟเขียวอืม ไฟเขียวว่าเฮ้ยหนังมันมีกระแสดีอย่างเงี้ยทำภาคต่อเหอะ อ่าพอออกมาแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมีไฟเขียวแบบนั้น สองพันสิบแปดนึกออกป่ะ หนังอยู่ในหนังอยู่ในโรงสมมติตีสัก สี่ห้า เดือนแล้วแบบกว่าจะปิดฉายโปรแกรมกว่าจะรายได้มาชัดเจนและนายทุนตัดสินใจแล้วว่าเอ้ยมีภาคต่อเถอะอาจจะไปปลายปีสองพันสิบเก้าเอ้ยปลายปีสองพันสิบแปด
อืม
แล้วสมมติสองพันสิบเก้าอาจจะแบบว่า pre-production กันคิดกันว่าเออหนังมันน่าจะประมาณไหนน่าเราจะทำแบบโอ้ย โปรเจกต์นี้เราจะลงทุนแบบนี้เราจะทำหนังกี่ภาคเนื้อหาจะเป็นยังไงตัวละครที่ไม่มีในภาคแรกจะกลับมาในจะได้มาในภาคนี้ไหมอะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดกันในช่วงนั้น
อืม
แล้วประเด็นก็คือปัญหาก็เกิดขึ้นเมื่อเข้าสู่ปีสองพันยี่สิบ ยุคโควิดไง
อืมหลายเรื่องเลย <chuckles> ระเนระนาดกันหมดเอออีวาก็โดน
นะฮะ ใช่ ใช่ก็เลยผมเลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะโปรเจกต์ที่เขาอยากทำภาคต่อเนี่ยมันมันควรจะมาเร็วกว่านี้
อื
อ่า
ม
อ่ะคุณแบ๊วขอภาพ ของอ่าขอภาพปกไอ้ปกตัวภาคใหม่เลยแล้วกันนะฮะแต่อันนี้ข้ามภาคแรกมาแล้วผมเลยคาดผมเลยวิเคราะห์เอาว่า เขาน่าจะตั้งใจที่จะให้มีภาคต่อมาเร็วกว่านี้ตั้งนานแล้วนะฮะแต่ด้วยเรื่องของยุคโควิดที่เกิดขึ้น แล้วการที่ใช้นักแสดงมหาศาลคาคั่งขนาดนี้นึกออกป่ะมันก็แบบกว่าจะแบบเอ้ยรอดูสถานการณ์โควิดจะดีไหมจะอะไรยังไงไหมเนี่ยกว่าจะได้ถ่ายทำกว่าจะโปรเจกต์กว่าจะจบกว่าจะเสร็จออกมาเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาเยอะมากพอสมควรก็เลยกลายเป็นว่าล่าช้ามาจนถึงปีสองพันยี่สิบสอง
อืม
ซึ่งนับแล้วมันก็ร่วมๆสี่ปีหลังจากภาคแรกไปเลยนะฮะ
โอ้ ลืมหมดแล้ว <chuckles>
อืมอ่ะนอกจากลืมหมดแล้วปุ๊บ
อ่า
มันความ inner ที่ต่อเนื่องความกระแส hype อะไรต่างๆมันก็แผ่วไปเยอะแล้วเออทีนี้ยังไม่ไม่ได้พูดถึงคุณภาพหนังของภาคต่อเลยนะผมแค่รู้สึกว่า
อ่ะ
gap ของสี่ gap สี่ปีที่มันเว้นมาเนี่ยมันห่างนานกันเกินไปเออ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอมาเปิดตัวด้วยโปรเจกต์ใหญ่โตขนาดนี้แต่ว่าเปิดตัวที่อันดับเก้าเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าผิดหวังมากพอสมควรอืม
อืม มันเกี่ยวกับคุณภาพของภาคตัวภาคหนึ่งด้วยป่ะเพราะเอาจริงๆอะคำวิจารณ์มามันก็ไม่ได้ดีนะ
อืม
คนบอกเอาภาคหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ภาคสองมันไม่มันดีเท่าภาคหนึ่งแล้วจะเสียตังค์แพงๆเข้าไปดูทำไมวะคิดอย่างนี้ป่ะ
ใช่ไหม ก็มีหลายเสียงที่แบบนั้นเหมือนกันอ่าผมผมไม่ได้แคปภาพจาก
เออ
เอกา ดอท คอม มานะผมไปอ่านรีวิวมาเอ่อ
เออ
รีวิวมาเนี่ยหลายๆคนนะฮะพูดกันประมาณว่า
อืม
กะว่าหนังแม่งน่าจะแย่แบบภาคแรกแต่ว่า
นั่นไง
ภาคสองดีขึ้นนะ เออรีวิวหลายคนแบบนี้
อืม
คือให้สามดาวสามเต็มห้า สี่เต็มห้าเนี่ยค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าไอ้ซากนรกไคจูนั่นมากมากเลยแหละคือเฉลี่ยคะแนนเฉลี่ยคะแนนของฟูลเมทัลภาคนี้ออกมาคล้ายๆกับชินอุลตร้าแมนเว้ย
<laughs> อืม
เออคือคนให้สามกับสี่ดาวค่อนข้างเยอะ นั่นแปลว่าแปลว่านะ
อืม
หนังภาคภาคใหม่ที่เขาทำมาเนี่ยเขาพยายามแก้ไขจุดบกพร่องที่เกิดขึ้นในสองภาคแรกมาเนี่ยเยอะเอ้ยในภาคแรกเนี่ยมาพอสมควร อืม แต่ว่าด้วยแกลบที่มันทิ้งห่างมาสี่ปีแล้วก็เอ่อกระแสภาคแรกที่มันอาจจะมีคนที่แบบรู้สึกว่าหนังมันไม่ดีอ่ะมันเลยทำให้เหมือนกับว่าคนไม่ค่อยคิดว่า ภาคสองภาคสามมันมีอะไรน่าดูขนาดนั้นเรียกว่างั้นก็ได้เออ
คิดอย่างนั้นแหละ
อืมแล้วทีนี้อันนี้กลับมาที่ความเห็นส่วนตัวของผมแล้วอันนี้เมื่อเมื่อครู่วิเคราะห์นะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะแต่อย่างรูปนี้เนี่ยรูปนี้เห็น
อืม
เริ่มที่รูปนี้ก่อนเลย เห็นปกของภาคไอ้เนี่ยภาคเนี่ยการล้างแค้นการล้างแค้นของสกาเนี่ย
อ่า อืม
เห็นไหมว่า <laughs> ผมมีความรู้สึกนะเว้ยว่า
เออ
สกาแม่งไม่ได้ว่ะ
<laughs>
ผมรู้สึกว่าสกาไม่ได้อ่ะพี่จินคิดว่าไง
อืมถ้าเกิดดูไม่มีรูปซ้ายอ่ะผมอาจจะ หลับตาข้างหนึ่งผ่านได้แต่เอามาเทียบอย่างนี้ไม่ได้ว่ะ
ใช่ไหม คือเขาเขาอุตส่าห์เอาอาราตะแมคเคนยูมาซึ่ง
เออ
เอาจริงๆนะอันนี้ to be fair นะเว้ยแมคเคนยูตอนที่เล่นไอ้นั่นน่ะอะไรนะไอ้ไอ้เคนชินน่ะที่เล่นเป็นตะแว่นน่ะชื่อผมลืมชื่ออีกแล้วรู้ๆนี้เคน
อ่ะ อืม ไซโต้อะ หรืออะไร
เอนิชิเอนิชิ
ไซเอนิชิใช่ไหมอ๋อ
เออ เล่น
เออต่างกันเยอะเลยนะ
เอนิชิแล้วอันนั้นคือแบบ make makeup cosplay มาเลยไงเอนิชิหัวขาวหย่อยผมหยิกหย่อยใส่แว่นมาเลยอะไรเงี้ยก็เป็น
<laughs>
เป็นเอนิชิไปเลยไงแต่ว่า ผมมีความรู้สึก image หนึ่งของอาราตะแมคเคนยูเขาเขาไม่ใช่สไตล์สกาสกามันคือแบบว่า
อืม
คนที่แบบว่าเป็นชนเผ่ามีแบบว่าความกล้าโลกหน่อยไหมอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งบุคลิกผมว่าอย่างแรกเลยคือบุคลิกของแมคเคนยูมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สกาแต่แรกอยู่แล้วอ่ะ
อืม
แล้วพอมาแบบพอมันยิ่งคือภาพนี้เนี่ยบอกก่อนคือภาพภาพทางซ้ายเนี่ยมันเป็นภาพ illust พิเศษจาก
อ่า
อาอาจารย์อาราคาวะที่วาดสำหรับน่าจะแจกเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับหน้าโรง
อาจารย์ อืม
ซึ่งพอเทียบอย่างเงี้ยแม่งชัดเจนเลยว่าแบบ character มันไม่ได้อะนึกออกว่า สำหรับผมนะคือผมรู้สึกว่าสกาไม่เป็นตัวร้ายที่ต้องมันไม่ใช่ตัวร้ายต้องเรียกว่ามันเป็นตัวละครฝ่ายคู่ปรับตัวเอกในระยะหนึ่งที่ว่าแม่งเป็นเท่มากแล้วมันมีประวัติที่
อ่ะ โอ้ เอาจริงๆถ้าเกิดมาทำเป็นหนังหนังเอาเป็นหนังกับสกาเป็นตัวละครหนึ่งที่แม่งคาออสมากอ่ะ
เออ
มันต้องมีความสับสนในตัวเองมันมันมันอยู่ในจุดที่ว่ากึ่งดีกึ่งเลวอ่ะมันมันมันพูดยากอ่ะมันโดนสถานการณ์บังคับมามันโดนกดดันทางจิตใจซึ่งมันต้องเค้นอารมณ์ตรงเนี้ยถ้าเกิดแสดงเป็นหนังนี่เอาจริงถ้าเอาตรงเป๊ะเนี่ยยากโคตร
ใช่แล้วค
เออุ
ณคุณผมขอรูปอีกรูปหนึ่งคุณแบ้วขอศูนย์สอง FMA FMA ศูนย์สองฮะผมมีแคปรูปสกาเดียวๆมาแล้วดูคุณดูในหนังดิ
อืม
คุณดูสกาในหนังที่แบบว่าเมคอัพเอยรอยแผลบนหน้าเอยมันดูแบบว่ามันอี <laughs> มันไม่ได้อ่ะ
ที่คนชอบแซวว่าหนังคอสเพลย์ป่ะ <chuckles> อย่างนั้นเลยป่ะ
ใช่แล้วคือภาค ภาคนี้มันไปอีกเบอร์หนึ่งเลยอ่ะอ่ะลองดูลองดูกันดิคุณดูภาพดูภาพที่ขึ้นมาตอนเนี้ยภาพบนคือสกาคุณแบบว่ามันผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ะ
<chuckles>
และพี่จินเห็นยังเห็นสกาข้างบนไหม
อ่าดูอยู่อ่าอ่าอ่าผมเดินผมเห็นหน้าผมเปิดในเซ็นเตอร์ดูอยู่เออ
เออ ใช่ไหม ใช่แล้วก็เนี่ยแล้วอีกอีกคนแล้วตัวละครอื่นๆก็เหมือนกันคือข้างล่างอ่ะคือไอ้นี่เว้ยคิมลี่เว้ย
เออ
โป๊ปเจคิมลี่อ่ะไอ้คนที่แบบว่าแม่งชอบฆ่าคนเยอะๆอ่ะแม่งแบบว่าแม่งมันคือโจ๊กเกอร์ของของ Fullmetal Alchemist นึกออกป่ะมันเป็นประมาณอย่างนั้นน่ะนี่คือคิมลี่มึงแล้วคุณดูคิมลี่ผมเห็นทีแรกเว้ยผมแบบผมขำกักไอ้ผมจะงอยที่แบบว่าคุณแม่งจงใจใส่เยลให้มันเป็นสองเส้นออกมาตามมังงะมากคือแบบว่าอะไร
โอ้
<laughs> อะไร makeup อะไรของมึงเนี่ย
ไม่เจ้า
คือสำหรับผมมันมันมันไม่ได้อ่ะอ่ามันไม่ตัวละครมัน image มันไม่ได้อ่ะคือ
แต่คิมลี่ไม่ได้เลยว่ะ
เอ่อ คิมลี่ไม่ได้จริงๆแล้วก็มีอีกเดี๋ยวมีรูปอื่นๆอีกด้วยนะฮะคุณแบ้วไปรูปอื่นๆมีตัวละครอื่นๆด้วยซึ่งแบบว่าพอคอสเพลย์มา
เออ
on set แล้วก็จะมีความแปลกๆหน่อยนะฮะอีกหลายๆคนเลย
ซูมอย่างเงี้ยแล้วไม่บอกไม่บอกว่า Fullmetal Alchemist ผมเดาไม่ออกว่ามันเป็นในหน้าไม่เป็นสกา
นะ
ถ้าอยู่ดีมาภาพลอยๆอย่างนี้เลยดูไม่ออกเลย
ใช่ไหม เอออะไรแบบนั้นแล้วก็เนี่ยดูอย่างแบบดูตัวละครอื่นๆนะอย่างเห็นเห็นโฮเอนไฮม์ไหมเห็นคิงแบรดลีย์ไหมคือคิงแบรดลีย์ดูดูดูอย่างรู้ว่าได้อยู่ได้อยู่นะฮะแต่คนอื่นผมว่าก็แบบดูดูเขินๆนะ
เออ เห็นละ เอ้ย คิงคิงได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่เจ้าชายก็ไม่ได้เจ้าชายไม่น่าไอ้หลิงเหรอ
เออนี่หลิงเหยา
ไอ้นี่โอ้ไอ้นี่หลอกกว่าหลิงหน่อยนึง
เออแล้วเท่ไปเท่ไป
เออเทไปหน่อยหนึ่งโฮเอ็นฮามพอไหวนะอ่ะครึ่งหลับตาครึ่งหลับตาหนึ่ง
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่อะไรเงี้ย
ข้างบนได้อยู่คิงลี่กับเฮาเอ็นฮามได้อยู่ไอ้ข้างล่างไม่ได้เลย
นะนะไปรูปไปรูปอื่นๆอีกครับรูปอื่นๆเนี่ยอย่างเนี้ยรูปเนี้ยเห็นป่ะลิงเหยากับพรรคพวกซึ่งก็แบบว่า <laughs> ดูรูปแล้วผมจักผมจักจี้มากเลยรูปเนี้ยคือแบบว่า
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยแม่งจักจี้อ่ะผมผมเห็นแล้วผมจักกระเดียมอย่างเดียวเลยอ่ะมัน
เออ เอ๊ะ ไอ้รูปทีมนั่นป่ะ
เหมือน
ทีมหลิงป่ะ ทีม
ทีมหลิงอ่ะทีมหลิงคือแบบว่าเห็นแล้วก็แบบ
เฮ้ยได้อยู่นะ คนซ้ายคนขวาโอเค คล้ายๆอยู่ แต่หลิงแม่ง
มัน
<chuckles> แปลกๆ
<laughs> เออ
<chuckles>
ไอ้มันนี้มันก็ไม่ low cost นะมันก็แบบว่าลงทุนนะทุ่มทุนแบบทำกรอบทำอะไรมาเฮ้ยคือคือ
เออ อืม
production มันตั้งใจเว้ยเราเห็นความตั้งใจในพิพิถีพิถันในการแบบว่าทำ
อืม
prop ทำอะไรต่างๆอยู่แต่แบบมันผมว่ามันพยายามมากไปว่ะแล้ว
ไม่รู้ดิเออ ไม่รู้ ผมพูดอย่างนี้มันกลายเป็นว่ายังไง มันไปอะไรนะ มันเหมือนกับเขา เขาทำมาดีแล้ว ทำไมคุณไปพูดอย่างนั้นนะ คือถ้าเกิดมันไม่เหมือนทุกคนเลยอ่ะ มันเขาอาจจะออกมาโอเคกว่าป่ะ
อืม
คือมันกลายเป็นโดด เอ๊ะ คนนี้แม่งเหมือน คนนี้ไม่เหมือน ไอ้คนนี้มาเหมือนแล้ว คนนี้แม่งไม่เหมือนเลยอะไร มันก็
อืม
ก็กระโดดไปกระโดดมา
นะ
มันก็ดูแล้วขัดๆ
อ่ะ
เออ มันก็มีเคสที่ว่าไม่เหมือนในหนังเลยก็มีนะ ซึ่งมัน แต่ว่ามันกลับดูแล้วสนุกแปลก
ใช่แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้มานอกเรื่องอีกอันหนึ่งคือในทางกลับกันเว้ยหลายๆรีวิวอ่ะคนชมวิลลี่เยอะมากนะฮะที่รับบทโดยฮอนดาซึบาสะอืม
ๆเออ อืม
คือเขาบอกว่า
อ๋อ มิลลี่นะ เออ มิลลี่
วิลลี่เนี่ย
นั่นแหละ เอ๊ะ เออ เอ๊ะ หน้าไม่เหมือนแต่ดูดีว่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น <laughs> แต่ว่าแบบว่าเป็น
เออเออ แต่ว่าดูดีนะดูยิ้มแบบเออมันเป็น
ออกมาดูดีออกมาดูดี
เป็นในแบบของตัวเองดีอะ
ใช่แล้วแล้วจริงๆตั้งแต่ภาคแรกแล้วคือฮอนดาซึบาสะในบทวิลลี่เนี่ยน่ารักเป็นสีสันที่แบบที่ดีนะฮะถึงเป็น
เออ อืม
character มันไม่ได้ความเป็นวิลลี่หรอกแต่ก็เออพอเป็นสีสันดูได้แล้วก็
เออ น้องน่ารัก ให้อภัยให้อะไรอย่างงี้ป่ะ
หลายๆรีวิวชมว่าว่าเอ่อฮอนดาซึบาสะรับบทวิลลี่ภาคสองเนี่ยเอ่อมันมีบทคือเอ่ยถึงดราม่าของสกามันคือสกาคือหนึ่งในผู้ที่ฆ่าพ่อแม่ของวิลลี่ไงนึกออกป่ะมันมี dramatic ที่เกิดขึ้นในหนังภาคสองซึ่งหลายคนอ่ะชมตรงนั้นว่าทำได้ดีแต่ผมยังไม่รู้นะว่าเป็นไงนะแล้วผมคงไม่ไปดูด้วยอ่ะ
<chuckles> อืม ว้าว อ่า แชทแชทอยากดูแพนด้า
<laughs> นะครับ
แบลโชว์แพนด้าหน่อยดิ
มีรูปครับมีรูปครับมีน้องแพนด้ามาด้วยนะฮะ
เออ แชทขอแพนด้าครับ
ซึ่งแบบ ซึ่งแบบกูกูเห็นแล้วกูขำมากเลยแบบว่าทำจริงทำจริง
<laughs> เฮ้ย ก็โอเค เอ้ย อันนี้ อันนี้ผมชมนะ บอกว่า ก็ ก็ ความอุตสาหะ
เออ
<chuckles>
นะ
จริงๆก็ไม่มีก็ไม่ด่าหรอกนะ <chuckles>
กูอุตส่าห์ให้มีนะคือคืองี้ผมเห็นความพยายามไว้ว่าแบบเขาอยากให้มันเหมือนว่าเอ้ยภาคแรกที่ทำอย่างเชิงไปเนี่ยรายได้มันดีมาก
<laughs> อืม
แล้วก็เลยทำภาคต่อมาอีกสองภาคเนี่ยแบบเฮ้ยจัดหนักขนาดเนี้ยซัดตัวละครจากมังงะต้นฉบับมาให้เต็มเต็มไปเลยคนแบบจะได้ประทับใจกันซึ่งก็ไม่รู้นะก็ผลของตัวเลขก็ออกมาแล้วว่าไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับเอางี้ภาคสองมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมรอดูเลยว่าเดือนหน้าภาคสามจะเป็นยังไงรอดูที่ว่าคือไม่ไปดูในโรงนะแต่ผมจะรอดูว่า
อืม อืม อืม
box office ออกมาจะเป็นยังไง
อืมนี่น้องแพนด้า
นะครับ
เห็นไหมล่ะ
นะ
<chuckles>
เฮ้ยแต่น่ารักนะ
น้อง เอ๊ย แต่น้องเขาโอเคน้องหมายถึงน้อง
ตัวเจ้าตัว
เออ
เจ้าตัวรู้สึกว่าจะเป็นนักแสดงเป็นเป็นคนเป็นเอ่อนักแสดงสัญชาติจีนด้วยนะ
โอ
เออ้
ลงทุนเว้ย <chuckles>
ใช่ใช่ใช่นักแสดงสัญชาติจีนด้วยนะครับจำไม่ได้ว่า
อืม
ชื่ออะไรนะหมู่หาข้อมูลไว้ว
อาๆเออแต่น่ารักัดี
นก่อนแล้วนะครับผมแต่ดีดีดีคือผม
ๆ
search มาแล้วดีแต่ว่าโตกว่าโตกว่าบทบาทในมังงะเยอะนะฮะก็คือเป็นสาวมาเลยว่างั้นอืม
เออ แก๊งนั้นดูดีทุกคนยกเว้น Kimberly อะ เอ๊ย ไม่ใช่ แก๊งนั้นดูดีทุกคนยกเว้นหลิงอะ ยกเว้นหลิงอะ เออ
<laughs> นะ ก็เป็นประมาณนี้ก็คือรวมๆอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมว่าเอ่อ Fullmetal เนี่ยสรุปนะฮะก็คือที่ผม
อืม
เกริ่นโจหัวไว้เนี่ยทำไมเขาถึงกล้าทำภาคต่อ ก็ต้องพูดว่าเพราะภาคแรกอ่ะมันได้เงินเยอะประสบความสำเร็จในด้านรายได้นะครับแต่ว่า
อืม ภาคหนึ่งได้เงินเยอะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากภาคต่อมันมาเร็วกว่านี้เนี่ยมันอาจจะพอเกาะกระแสได้อยู่ สมมุติว่าถ้าปี สองพันยี่สิบ ไม่เกิดโควิดขึ้น แล้วหนังฉายได้ประมาณแบบสมมติต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปลายปี สองพันยี่สิบ เนี่ย
เออ ตรง ๆหน่อย
มันอาจจะ เออมันอาจจะยังพอแบบว่าเออเกาะกระแสยังพอทันๆกันได้
อืม
แต่พอข้ามมาถึงช่วงประมาณนี้เนี่ยผมว่ามันอะไรอะไรมันช้าไปเยอะแล้วนะครับ อืมก็เป็นประมาณนี้ประมาณนี้
อา